สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศของ EURO สองพันยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะ สิบเอ็ด ประเทศ สิบเอ็ด สนามที่เป็นเจ้าภาพการเมื่อวานนี้เปิดสนามไปแล้วอิตาลีก็ถล่มตุรกีไป สาม ประตูต่อศูนย์นะสบายๆเลยนะสำหรับอาซูรีเก็บ สาม แต้มสำคัญไปได้ในนัดเปิดสนามนะเอาวันนี้มีมาฝากกัน หนึ่ง คู่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นคู่อะไรนะ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอดบอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่แอดบอลรอง ไปกันที่คู่ดึกเลยก็แล้วกันตีสองตรงนะ ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม B นั่นเองหมีขาวรัสเซียนะจะพบกับปีศาจแดงแห่งยุโรปอย่างเบลเยียมนั่นเองนะ รัสเซียชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากห้านัดล่าสุดที่ลงสนามนะ ส่วนเบลเยียมชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครนะลูกทีมของโรเบโตมาร์ติเนส คู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด เจ็ด เกมในประวัติศาสตร์เนี่ยเบลเยียมชนะห้าเสมอสอง ไม่เคยแพ้รัสเซียเลยสักเกมเดียวที่เจอกันนะ และคู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอ้าวขออภัยปี สองพันสิบเก้า ในรอบคัดเลือกเนี่ยนะ เบลเยียมก็ชนะทั้งสองนัดเลยชนะ สามหนึ่ง กับชนะ สี่ต่อหนึ่ง วันนั้นเนี่ยผูกปีชนะรัสเซียเลยนะ วันนี้มาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างนะ รัสเซียวันนี้ใช้แอนตันชูนินแนวรับก็มีอังเดรเชมานอฟ อีกอร์ดิวิเยฟ ตรงกลางขับเคลื่อนเกมโดยโรมันซอปนิน แล้วก็มาโกเมตออสโดเยฟนะ ส่วนข้างบนเนี่ยตัวรุกจะเป็นยูริชิคอฟ อเล็กซานเดอร์โกโรวิน แล้วก็หน้าเป้าเป็นอาเดมซูบานั่นเองนะ ส่วนเบลเยียมประตูเป็นติโบกุกตัว แนวรับวันนี้ต้องเดาใจโรเบโตมาร์ติเนสว่าจะยืนหลังสี่หรือหลังสาม แต่ตัวหลักเนี่ยก็น่าจะเป็นโทเบียเดวาเรล ยานฟานองเกน เจสันเดนเยอร์ พวกนี้น่าจะเป็นตัวหลักนะ ส่วนทางกว้างเนี่ยจะเป็นติโมธีกัสตานกับนาเซอร์ชัตลี่ มิดฟิลด์จะใช้ยูริติเลมันส์เล่นกับเรนเดอร์เดดองเกอร์ เพราะว่าทั้งเอดานาซาแล้วก็เควินเดบรอยยังไม่ฟิตทั้งสองคนเลยนะ ด้านบนก็จะเป็นตัวจี้จ้าอย่างดริสเมอร์เทนและยานิกเฟเรราการาสโกเล่นอยู่ขนาบข้าง กองหน้าตัวเป้าอย่างบิ๊กตู้โรเมลูลูกากูดาวซันโวจากอินเตอร์มิลานนั่นเองนะ คู่นี้เบลเยียมบังคับชนะ หนึ่ง ประตูเนี่ยแฟนๆโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง สอง ประตู ซึ่งจะนำดูแล้วรัสเซียเองทีเด็ดไม่มีเลยมีแค่อาเดมซูบาคนเดียวที่พอจะพึ่งพาได้แล้วถ้าเจอหลังเหนียวๆก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเพราะนั้นเบลเยียมดูแล้วมีความพร้อมมากกว่าผู้เล่นในแนวลึกก็น่าสนใจมากกว่าพวกนักเตะอย่างเลนโดทรอสซาพวกคริสเตียนเบนเดเก้รวมไปถึงอย่างเอเดนาซาจะได้ลงมาช่วงท้ายเกมอะไรแบบนี้ก็ยังมีโอกาสเพราะนั้นดูแล้วเบลเยียมดูดีกว่านะจะได้มองว่าสามแต้มน่าจะเป็นของปีศาจแดงแห่งยุโรปอยู่ที่สกอร์จะทะลุสองประตูหรือเปล่าซึ่งมีโอกาสสูงเลยนะวันนี้เบลเยียม
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะแฟนเพจเจ๊ดำสไลด์กดไลค์ตั้ง See First YouTube วิเคราะห์บอลล้วนฝากกด Subscribe ด้วยที่ OKJdum นะ Subscribe ด้วยอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะก็เจอทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจนะใน EURO สองพันยี่สิบ ยาวๆกันไปเลยนะเอาละวันนี้ขอให้การมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์ก็แล้วกันนะ OKJdum มาใหม่วันพรุ่งนี้อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีจ้า